แนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาส0 1 9ของครูจันจิราศีสลับตำแหน่งครูผู้ช่วยสอนประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังนี้จะแบ่งออกเป็น2รูปแบบรูปแบบที่ 1. on hand วิชาศิลปะป .4. ม .2 วิชาการงานอาชีพป4ป6วิชาหน้าที่พลเมืองป6วิชาป้องกันทุจริตป6วิชาวิทยาการคำนวณป1ถึงป3ในรูปแบบที่2ก็คือแบบออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณระดับป4ถึงป6และระดับม1ถึงม3ในรายวิชาศิลปะการงานอาชีพหน้าที่พลเมืองและป้องกันทุจริตจะจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนแน์ hand, มีเอกสารใบความรู้และแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักเรียนและมีการนัดหมายการส่งรับใบงานใหม่ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนใน2รูปแบบคือออนแ n d และออนไลน์ซึ่งในระดับป .1 ถึงป .3 ครูฝนได้ใช้หลักบูรณาการเข้ากับรายวิชาของแต่ละระดับเช่นระดับป .2 บูรณาการร่วมกับวิชาการงานอาชีพเนื่องจากตัวชี้วัดของวิทยาการคำนวณจะมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจสถานาการณ์ที่เกิดขึ้น สามารถคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนได้ซึ่งครูฝนคิดว่าสามารถบูรณาการกับวิชาดังกล่าวได้ในส่วนการเรียนออนไลน์ก็มุ่งเน้นไปทางนักเรียนระดับชั้นป .4 ถึงป .6 และระดับม .1 ถึงม .3 เนื่องจากนักเรียนมีวุฒิภาวะเรื่องความรับผิดชอบที่มากกว่าและมีความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์ออนไลน์ที่มีมากกว่าร,ระดับป .1 ถึงป .3 ซึ่งการวางแผนการจัดการเรียนรู้ การสอนของกลุ่มป .4- ถึงป .6 และม .1- ถึงม .3 ในตอนแรกจะแยกนักเรียนเข้ากลุ่มแชทของแต่ละห้องเพื่อการนัดแนะการเรียนและการส่งงานดังนี้ ซึ่งในระดับชั้นป4ถึงป5ในรายวิชาวิทยาการคำนวณครูฝนจะใช้การเรียนแบบออนไลน์แบบลิงก์ของสสวทโครงการโปรเจกต์14ซึ่งได้จัดคลิปการเรียนการสอนแยกหน่วยการเรียนรู้ตามตัวชีวัดที่น่าสนใจมากเมื่อนักเรียนดูคลิปจบในแต่ละคลิปก็จะให้นักเรียนถอดความรู้ที่ได้จากการดูคลิปนั้นและตั้งคำถามพร้อมคำตอบคลิปแล้ว3คคำถามและนัดส่งแต่ละสัปดาห์ ส่วนในระดับป .6 ถึงม .3 ครูฝนจะเน้นการสอนออนไลน์โดยผ่านระบบแอปพลิเคชัน z o o m โดยการนัดวันเวลาและรหัสเข้าห้องเรียนก่อนการเรียนแต่ละครั้งในกลุ่มที่ได้จัดทำขึ้นสำหรับเนื้อหาการเรียนการสอนแต่ละระดับครูฝนจะเตรียมเนื้อหาโดยจัดทำเป็นสไลด์ Powerpoint เพื่อใช้สำหรับการสอนผ่านระบบ Zoom และทุกครั้งหลังจากการเรียนเสร็จ ครูก็จะแคปหน้าจอเนื้อหาที่สอนแบบฝึกหัดหรือใบงานที่ได้สอนในกลุ่มออนไลน์นักขณะนั้นให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้ในแต่ละครั้งเพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้ได้ตามงานและได้เรียนรู้ได้ทันกับกลุ่มเพื่อนการเข้าห้องเรียนซูมจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึงหนึงชั่วโมงครึ่งอยู่ที่เนื้อหา ซึ่งจากการที่ได้ทําการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านห้องเรียนซูมครูฝนคิดว่าข้อดีของการเข้าห้องเรียนซูมคือครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กันได้มีการถามตอบและเห็นกิริยาท่าทางของนักเรียนได้เห็นถึงพัฒนาการของนักเรียนชัดเจนรวมถึงความกระตือรือร้นตั้งใจรับผิดชอบในการเรียนซึ่งดูได้จากการเข้าเรียนตรงเวลามุ่งมั่นที่จะเข้าห้องเรียนให้ได้ ซึ่งในบางครั้งอาจมีอุปสรรคเช่นเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือการพิมพ์รหัสห้องผิดสำหรับการส่งงานก็จะมีการนัดส่งงานผ่านอีเมลทางแชทกลุ่มแพทเล็ตซึ่งส่งเป็นไฟล์ส่งเป็นเอกสารหรือสมุดทุกวันพลหัสที่ครูฝนมีเวรรับผิดชอบที่โรงเรียนการประเมินผลกลางภาคเรียนที่ผ่านมาครูฝนจะใช้การประเมินผลโดยการสอบผ่านทาง Google Form ม ซึ่งเป็นทั้งข้อสอบแบบตัวเลือกและแบบเขียนอธิบายซึ่งได้มีการตั้งค่าข้อสอบให้มีการสลับโจทย์สลับคำตอบส่วน1เพื่อป้องกันการลอกข้อสอบ ในการเรียนออนไลน์ของครูฝนจะให้ค่าน้ำหนักคะแนนไปทางพัฒนาการของผู้เรียนความกระตือรือร้นตรงต่อเวลาความรับผิดชอบความรอบคอบและความพยายามของผู้เรียนเนื่องจากการวัดผลด้วยการสอบแบบออนไลน์นั้นอาจจะมีช่องว่างให้นักเรียนสามารถเปิดตำราหาคำตอบหรือลอกเพื่อนได้ครูจึงคิดว่าการวัดผลจากการสอบเป็นค่าน้ำหนักรองลงมาสื่อที่ครูได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนมีดังนี้ แอปพลิเคชัน o ูมโปรแกรม Powerpoint Facebook YouTube Google f o r m โปรแกรม Padlet โปรแกรม l v v w w r r s s h e t t และได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของเกมเพื่อไม่ให้หน้าเบื่อสำหรับนักเรียนด้วยการทำเกมผ่าน Wordwall ซึ่งทำเกมไปแล้ว4เกมเกี่ยวกับโปรแกรมวิทยาการคำนวณ ผลงานของนักเรียนมีทั้งที่ส่งเป็นเอกสารและถ่ายรูปอัพส่งผลงานผ่านโปรแกรม p a ดเล็ดังนี้ค่ะผลงานที่มอบหมายให้นักเรียนได้ประยุกต์การนำเสนองานโดยผ่านคลิปวิดีโอซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกหัดตัดต่อคลิปวิดีโอผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือตามที่นักเรียนถนัด และนี่ก็คือผลงานของบักเรียนนะคะ,คะชื่อเด็กหญิงงามตาสีซ้อนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเลขที่สิบวันนี้หนูจะมานําเสนอส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งอย่างที่หนูสนใจนะคะคือคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเป็นอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลซึ่งอาจอยู่ในรูปต,ตัอวอักษร สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมิตยากรสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อแอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะขั้นตอนแรกก็ต้องกวาดขยะก่อนนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงติติการจุกแก้วค่ะชื่อเล่นชื่อเหมยค่ะกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะวันนี้จะมาเย็บผ้าแบบด้นถอยหลังค่ะอุปกรณ์มีได้ไกล ต่อไปจะเป็นวิธีการเย็บค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันซ o มนะคะอัลกอริทึมเคยได้ยินไหมเอาตอบครูก่อนว่าเคยได้ยินไหมอัลกอริทึมก็คือขั้นตอนนั่นเองอ่าทีนี้เราไหนช่วยคุณครูตอบหน่อยซิว่าถ้าเป็นอัลกอริทึมเอาใครอยากตอบเปิดไม์เลยสองอคะแนน เกี่ยวก,กับการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ